ครับ สวัสดีครับ นะฮะมาเจอกับผมนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ ก็มารีวิวนะครับรถกระบะนะครับ Revo นะครับตัว 2.4J Plus นะครับ คันนี้ก็จะเป็นปี 2016 นะฮะ นี่นะฮะราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ เป็น 4 ประตูนะครับ ตัวเตี้ยนะฮะ นะครับผม นี่ก็จะได้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 189,000 กิโลนะครับ ก็จะได้เป็นสีเทาดำนะครับ สีเทานะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับออปชันฟังก์ชันของเจ้าตัว Revo 4ประตูตัวเตี้ยคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้านะครับ เป็นแบบ multi-reflector นะครับ นี่นะฮะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในหลอดเดียวกันนะฮะ แล้วก็จะได้ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้นะฮะ ในส่วนของกระจังนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีดำด้านนะครับ คิ้วกระโปรงหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีโลโก้โตโยต้านะครับ ติดอยู่ตรงกลางนะครับ ป้ายทะเบียนก็จะเป็น 5กไก่ดเด็ก5707 กรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของ ด้านล้อและยางนะครับ ก็จะเป็นยาง Bridgestone นะครับผม นี่นะฮะเป็นยาง ปี 2020 นะครับ สัปดาห์ที่ 50 นะครับ นี่นะฮะก็เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยทีเดียวนะฮะ ได้เป็นล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้จะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ขนาดของยางก็ จะอยู่ที่ 215/65 R16 นะฮะ นี่นะครับความหนาของยางอยู่ที่ 65 นะครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ก็ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยสนิมรอยอะไรเลยนะฮะชมนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีโลโก้นะครับไฮลักซ์ติดมาตรงแผงประตูนะครับ นี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณความเข้มอยู่ที่ประมาณ 40% นะครับ แล้วก็ด้านเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับเสา A เสา B เป็นสี ดำด้านนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวคัสซีนะครับ ก็ยังใหม่ๆเลยนะฮะนี่นะครับ ไม่มีรอยสนิม นะฮะรถคันนี้มั่นใจได้เลยว่าไม่จมน้ำแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ก็ยางปี 2020 นะครับ Bridgestone เช่นกันนะครับ ภาพของภายนอกนะครับ สีเดิมๆนะครับ เดิมๆแล้วก็ช่วงด้านหลังนะครับก็จะได้เป็นหลอด ไฟท้ายแบบ ทรง3มิติอย่างนี้เลยนะฮะเป็นหลอดธรรมดานะครับหลอดไส้ธรรมดานะครับกันชนหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะนี่นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับมาให้2จุดนะครับ ในส่วนของกระโปรงท้ายนะครับก็จะมีโลโก้โตโยต้าติดมานะครับมีไฟเบรกดวงที่3ด้านเปิดด้านหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ นี่นะครับมีโลโก้ Revo นะครับ นี่นะฮะในส่วนของช่วงล่างนะฮะ นี่นะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ ส่วนท้ายกระบะนะครับ ครับติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนของน็อตนะครับรอยตะเข็บเดิมๆนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของ เดี๋ยวมาดูส่วนของภายในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของภายในของเจ้าตัว Revo คันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะครับ นี่นะครับ แผงประตูจะเป็น วัสดุพลาสติกนะครับ หล่อขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีหนังนะครับ เดินด้ายกับด้ายสีขาวนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ เป็น central lock นะครับพับปรับกระจกนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น กันรอยนะครับ ตรงที่ขึ้นนะครับ ติดของเป็นยางนะครับโตโยต้านะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นี่นะครับ สภาพของเบาะยังฟูๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกลายงานนะครับ ก็มีโลโก้ Revo มาติดมาให้ด้วยนะฮะ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านครับแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ นี่นะครับผม ยังไม่ใช่พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เรือนไมล์นะฮะก็จะเป็นเรือนไมล์สีดำอย่างนี้นะฮะ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 189,000 โลนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีที่ ใส่ แก้วน้ำขวดน้ำนะครับ ก็ประมาณถ้าเป็นขวดน้ำประมาณ500มิลลิลิตรนะครับ ก็จะได้เป็นตรงนี้ด้วยนะครับ ขวดน้ำประมาณ1ลิตรนะฮะใส่ได้นะครับซองเอกสารนะครับ มีไฟตรงนี้ด้วยนะฮะ ไปไหนนะครับ ในส่วนของเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ manual 5 speed นะฮะ มี Eco Mode Power Mode นะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะฮะตรงกลางนะครับ ในส่วนของวิทยุนะครับ ก็จะเป็นวิทยุแท้โรงงานนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ AP3 CD นะครับ FM AM USB AUX นะฮะ นี่นะครับคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็น พลาสติกหล่อขึ้นรูปเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ นี่นะครับก็จะมีลิ้นชักนะครับ ตัวนี้จะเป็น cool box นะครับ นี่นะครับกระจกก็จะเป็น standard นะครับมองหลังนะครับที่บังแดดนะครับก็จะเป็น standard เช่นกันนะครับที่เก็บแว่นตานะฮะ ไฟห้องโดยสารนะครับก็จะมีถึง2ดวงนะครับ ในส่วนของที่บังแดดฝั่งคนนั่งนะครับก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับสภาพของเบาะนี้บอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะฮะ มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะถึง2ใบนะครับเบาะนะครับมีสัญลักษณ์รีโว่นะครับ นี่นะครับ ก็ในส่วนของ ที่ใช้สอยพื้นที่ใช้สอยก็กว้างนะครับขนาดผม177นะครับก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะฮะนี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีที่ เสียบ นะครับ ของได้รับน้ำหนักได้ถึง7กิโลนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสารนะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับก็จะมีถึง2จุดด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ถ้าสนใจนะฮะคุณลูกค้านะครับออกรถกับเพชรยนต์นะครับในเดือนนี้เดือนสิงหา2564นะครับมีโปรโมชั่นนะครับเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะฮะ นะครับหรือว่าจะเป็น ช่วยผ่อนนะครับ6เดือนนะฮะ ตรงนี้ ก็มีนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ ในส่วนของห้องเครื่องก็ นี่นะครับเดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องก็จะเป็นตัวเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับ150แรงม้านะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ 2GD นะฮะ นี่นะฮะรหัสตัวเครื่องอยู่ 2GD นะครับเป็นโมเดล GUN1 นะฮะนี่นะครับแบตก็แบตใหม่นะครับรถไม่มีชนหน้านะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ก็ที่เบอร์นะครับ 0843848404 นะครับเบอร์ผมนะครับมะเพชรยนต์นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูนะครับรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ยังไงก็ขอฝากเจ้าตัว Revo นะครับ4ประตูตัวเตี้ยคันนี้ด้วยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นตัวรถ Revo 2.4J Plus นะครับ เป็นปี 2016 ราคาอยู่ขายอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับไมล์อยู่ที่ 189,000 กิโลนะครับ ต่อวันนี้นะครับก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องของผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ